So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยยี่สิบห้า มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยยี่สิบห้า วันนี้ก็คือไบรท์แถลงข่าวเปิดตัวค่ายอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อนๆพี่ๆในวงการมาร่วมแสดงความยินดีเพียบเลยล่ะค่ะค่ะวันที่ ยี่สิบหก กันยาที่ผ่านมา น้องไบรท์ก็ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวค่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะคะทุกคน ซึ่งงานนี้ก็จะมี fan club ผู้โชคดีได้เข้าร่วมงาน ยี่สิบ คนนั่นเองค่ะก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิป จาก fan club ทุกๆคนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปัน ให้พวกเราได้มีความสุขและได้ฟินร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ ในงานวันนั้นน้องมาในลุคของผู้บริหารอย่างหล่อเลยล่ะค่ะทุกคน คือดูดีดูสุขุมนุ่มลึกสุดๆ และทีมงานคือสวยจนทำให้เรารู้สึกเหมือนทุกคนในงานกำลังล่องลอยอยู่บนสวงสวรรค์ที่มีปุยเมฆสีขาวเต็มไปหมดยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ และในงานนี้ fan club ผู้โชคดีต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกของการเป็นผู้โชคดีจริงๆ เพราะน้องใส่ใจ fan club ดีมากๆ น้องทรีต fan club เหมือนเป็นคนในครอบครัวเลยก็ว่าได้ น้องให้ความสำคัญกับ fan club ไม่ต่างไปจากเหล่าศิลปินดาราที่มาร่วมงานกันเลยทีเดียว คือพอเริ่มงานน้องก็ให้ fan club ได้ถ่ายรูปหนึ่งต่อหนึ่งกับน้องทุกคนเลย แถมในงานยังมีพนักงานเดินมาเสิร์ฟอาหารอยู่ตลอดเวลา แล้วสิ่งที่ทำให้ fan club ตื่นเต้นดีใจและเซอร์ไพรส์มากเลยก็คือ ในงานมีไอศครีมเวลาโต้กับมักกะรองซูรีของแฟน ซี อี โอ มาเสิร์ฟด้วยค่ะคุณขาแล้วทุกๆฝาของไอศครีมก็จะมีโลโก้ของ Cloud Nine สกรีนอยู่ แล้วประเด็นคือรสช็อกโกแลตใช้ฝาสีดำ ส่วนรส Young Love ใช้ฝาสีขาว อาจารย์นี่มัน Black and White Bright and Win ชัดๆ โอ้ยแต่แต่ตอนแรกก็คิดอยู่แล้วแหละว่างานนี้เจ้าคนน้องจะต้องมาแสดงความยินดีกับคนพี่อย่างแน่นอน เพราะพวกเขาเริ่มต้นทุกอย่างมาด้วยกันจนคนพี่มีวันนี้ แต่ก็ไม่คิดว่าน้องจะ support คนพี่หนักขนาดนี้ คือตัวเองยังไม่มาเลยนะคะ แต่เอาของกินมา support ก่อนแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มันธุรกิจครอบครัวชัดๆ เหมือนเอาสินค้าแบรนด์ของตัวเองมา support ธุรกิจแฟนเลยอะทุกคน อ๋องานนี้เวลาโต้กับซูรีคือสปอนเซอร์หลักของงานอย่างเป็นทางการสินะคะ ค่ะพอเห็นไอศครีมกับมาการองก็ว่าตื่นเต้นแล้ว พอเห็น ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์มาถึงงานก็ยิ่งตื่นเต้นหนักกว่าเดิมเข้าไปอีก แล้วตอนที่เจ้าคนน้องจะลงจากรถเพื่อเข้าไปในงานนั้น เหมือนฝนจะตกปรอยๆอยู่นะคะ พนักงานเขาก็เลยขยับร่มเข้าไปเรียงกันเพื่อกันฝนให้กับน้อง มันยิ่งดูเหมือนเป็นการต้อนรับแขก วี วี ไอ พี ของท่าน ซี อี โอ เจ้าของค่ายไปใหญ่เลยนะคะคุณขาค่ะยิ่งเห็นพวกเขามา support กันและกันแบบนี้มันยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าความสัมพันธ์ของไบรท์วินเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงและอมตะจริงๆ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ พวกเขายังคง support กันและกันไม่เคยเปลี่ยนแปลง อยู่ในทุกช่วงชีวิตและอยู่ในทุกความสำเร็จของอีกฝ่ายเสมอมา ในฐานะที่เราเป็นเมนคู่ เห็นแบบนี้ก็ยิ่งทำให้เรามีความสุขไปกับพวกเขาเลยว่าไหมคะทุกคน ค่ะตอนที่เจ้าคนพี่กำลังร้องเพลงอยู่บนเวทีนั้น เจ้าคนน้องก็เดินเข้ามาในเฟรมเพื่อมายกมือไหว้ทักทายผู้หลักผู้ใหญ่พอดีเลยล่ะค่ะทุกคน และช็อตนี้เหมือนแฟนท่านประธานค่ายมาช่วยรับแขกที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันเปิดตัวค่ายของแฟนยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ อืมยิ่งดูก็ยิ่งเหมือนพวกเขาเป็นเจ้าของค่ายร่วมกันเลยว่าไหมคะ ค่ะในงานวันนั้นน้องวินกับน้องกลัฟก็นั่งด้วยกันด้วยนะคะ แล้วดูท่าทั้งคู่จะมีเรื่องเมาส์กันเยอะซะด้วย เพราะเห็นทั้งคู่คุยกันไม่หยุดเลยล่ะคะคุณค่ะ คืออีกคนก็เป็นน้องรักของท่านประธาน ส่วนอีกคนก็เป็นเพื่อนรักของท่านประธาน เอาจริงๆไม่ว่าไบรท์จะเจอกับอะไรและทำอะไรไบรท์ก็โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่มีสองคนนี้อยู่คอย support ตลอด ค่ะและช็อตฟินอีกช็อตก็คือตอนที่ท่านประธานถามว่าเพื่อน เอฟ โฟร์ ของผมอยู่ไหน พอคนพี่ถามปุ๊บคนน้องก็ยกมือขึ้นสุดแขนและลุกพรวด เพื่อแสดงตัวให้คนพี่เห็นทันที แล้วพอคนพี่เห็นคนน้องแสดงตัวปุ๊บ พี่แกก็ถามน้องทันทีเลยว่ามาคนเดียวเหรอ น้องก็ชูหนึ่งนิ้วและแบมือเพื่อให้พี่รู้ว่าตัวเองมาคนเดียว
เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเพื่อนในโฟผมอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ้าว มาคนเดียวเหรอ เพลงต่อไปเป็นเพลงที่
โอ้ยหนูลูกน่าเอ็นดูจริงๆ พอพี่ถามปุ๊บ กลัวพี่ไม่เห็นตัวเองก็เลยลุกแรงไปหน่อยจนคนข้างหลังตกใจถึงกับหันควับมามองกันเลยทีเดียว ค่ะถึงแม้ตอนนี้ไบรท์จะกลายมาเป็นท่านประธานมาเป็นผู้บริหารแล้ว แต่ความน่ารักของน้องก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะทุกคน ยังเป็นน้องไบรท์ที่น่ารักของเพื่อนๆพี่ๆอยู่เหมือนเดิม อย่างตอนที่ร้องเพลงเสร็จแล้วจะลงจากเวที น้องก็ยังมีวิ่งกลับมาจุ๊บแก้มเฮียเฟยไปฟอดใหญ่ด้วยค่ะคุณขา คือน้องวิ่งมาแบบที่เฮียเฟยเองก็ไม่รู้มาก่อนและไม่ทันตั้งตัวเลยเหมือนกัน อืมทำไมเจ้าเด็กคนนี้ถึงได้น่ารักขนาดนี้คะทุกคน ต่อให้ตำแหน่งหน้าที่การงานของน้องจะใหญ่โตสักแค่ไหน แต่น้องก็ยังเป็นน้องไบรท์ที่น่ารักตัวกระจึ๋งหนึ่งอยู่เหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ โอ้ยตอนนี้ฉันอิจฉาเฮียเฟยสุดๆเลยล่ะค่ะทุกคน ค่ะในงานนี้ตอนแรกแก๊ง เอฟ โฟร์ มาแค่น้องวินคนเดียวใช่ไหมคะ แต่ตอนหลังน้องดิวก็ตามมาสมทบอีกคนค่ะ แต่งานนี้ไม่ได้มานะคะ เพราะติดถ่ายซีรีส์ค่ะในเมื่อ เอฟ โฟร์ มาเจอกันแล้วก็ต้องมีการถ่ายรูปร่วมกันสักหน่อยค่ะทุกคน คือเป็นการถ่ายรูปหมู่นะคะ แต่ทุกคนดูองศาการยืนสิคะ บอสกับน้องชายคนสนิทของบอสก็คือตัวติดหัวจุ่มกันไปเลยจ้าแม่จ๋า คือถึงน้องดิวจะเอียงตัวตามพี่ไบรท์ไปแค่ไหนก็ยังมีช่องไฟอยู่ดี แต่ระหว่างไบรท์วินคือหาช่องไฟไม่เจอเลยจริงๆ คือนอกจากถ่ายรูปหมู่จะเหมือนถ่ายรูปคู่แล้วนั้นท่าโพสของเจ้าแฝดยัง sync กันไปอีก คือทำท่าชูสองนิ้วแบบไม่ได้นัดหมายสไตล์ไบรท์วินเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะนอกจากถ่ายรูปหมู่แล้วพวกเขาก็มีถ่ายรูปคู่และมีกอดให้กำลังใจกันด้วยค่ะคุณขา เออว่าแต่ตอนกอดกันนั้นท่าน ซี อี โอ ก็ดูยิ้มเขินๆนะคะทุกคน อ๋อก็ปกติกอดกันอยู่แค่สองคนบ้างหลังเวทีบ้าง แต่วันนี้ต้องมากอดต่อหน้าคนทั้งงานมันก็จะเขินๆหน่อยแหละเนาะลูกเนาะค่ะในงานนี้เหมือนได้ย้อนรำลึกความหลังเหมือนกันนะคะ เพราะทีมขั้นกูเขาก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องไบรท์ด้วยเช่นกัน โอ้ยเห็นทีมขั้นกูอยู่ด้วยกันแบบนี้ทำให้คิดถึงว่าไทยและผองเพื่อนสุดๆเลยล่ะค่ะว่าไหมคะทุกคน ค่ะและที่แปลกอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในงานนี้เวลาแขกมาร่วมงานก็ถ่ายรูปกับบอสไบรท์เสร็จแล้วก็มักจะถ่ายรูปกับน้องวินด้วยเสมอ แม้แต่ทีมงาน Astro Stuff ของเจ้าคนพี่เองลงรูป support บอสที่ ไอ จี หนึ่งในรูปทั้งแปดนั้นก็ยังมีรูปที่ถ่ายกับน้องวินอยู่ด้วยค่ะคุณขา คือยังไงเหรอคะ ทุกคนถ่ายรูปกับบอสแล้วก็เลยขอถ่ายรูปกับแฟนบอสด้วยเลยงี้เหรอ ค่ะแล้วในงานนี้ก็มีแต่คนที่มาเพราะรักและอยากแสดงความยินดีกับน้องไบรท์ทั้งนั้นเลยล่ะค่ะทุกคน แล้ว connection ของน้องก็คือโคตรดีเลย เพราะน้องสามารถเชิญศิลปินดาราทั่วฟ้าเมืองไทยมางานได้เยอะมากจริงๆ เฉพาะดาราค่ายเจมก็มาแทบจะทั้งตึกแล้วล่ะค่ะ แล้วยังมีดาราจากต่างค่ายต่างช่องอีกเยอะเลย แม้กระทั่งดาราระดับท็อประดับตัวพ่อตัวแม่ของวงการน้องก็สามารถเชิญมาได้ คือมีคนก็ลองนับคร่าวๆดูดาราที่มางานน้องน่าจะราวๆร้อยกว่าคนเห็นจะได้ แล้วไม่ใช่ศิลปินดาราเท่านั้นนะคะ ยังมีระดับผู้บริหารจากบริษัทต่างๆอีกมากมายเลย สื่อมวลชนก็อีกเพียบเช่นกัน คือทุกคนยินดีที่จะมาอวยพรและร่วมแสดงความยินดีกับน้องจริงๆค่ะทุกคน ดูสิคะ ดู connection ของน้องสิคะ นี่น้องเพิ่งจะเริ่มต้นในเส้นทางสายใหม่ของตัวเองเท่านั้นนะคะ แต่ฉันก็มองเห็นความปังของน้องแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะฟังแนวคิดฟังวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของน้องแล้ว และบวกกับที่น้องเป็นคนจิตใจดีนึกถึงใจของคนอื่นอยู่เสมอ แม้แต่พนักงานในค่ายของน้องเองน้องก็ปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนเป็นคนในครอบครัว และแม้กระทั่ง fan club น้องก็ยังบอกว่าเป็นคนสำคัญที่สุดสำหรับน้อง และในงานนี้น้องก็ได้ใจ fan club ไปแบบเต็มๆ เพราะการ treat fan club เป็นคนสำคัญนี่แหละค่ะทุกคน ทั้งมีรถกอล์ฟรับส่ง ทั้งให้ fan club ถ่ายรูปหนึ่งต่อหนึ่ง ทั้งแจกไอศครีม ทั้งแจกมาการองให้ทานแบบไม่อั้นตลอดงาน แล้วก่อนกลับก็ยังมีแจกแอสโตรสตัฟให้ fan club กันคนละกล่องอีกด้วย ของในกล่องราวๆ ห้าพัน บาทเห็นจะได้ แล้วตอนจะขึ้นรถกลับฝนมันตก ก็ยังมีแจกร่มให้ fan club อีกค่ะทุกคน คือความพิเศษนี้ค่ายอื่นให้ fan club ไม่ได้นะคะ แต่บอสไบรท์และคลาวนายให้ได้ค่ะทุกคน เนี่ยแค่นี้ก็เห็นกลิ่นความปังลอยมาแล้วล่ะคะคุณขา เพราะก่อนที่ทุกอย่างมันจะเติบโตไปข้างหน้า คุณจะต้องรู้วิธีให้ได้ใจคนอื่นมาซะก่อน แล้วค่ายที่ใส่ใจคนอื่นแบบนี้ใครๆก็ต้องอยากร่วมงานด้วยจริงไหมคะทุกคนค่ะตอนนี้ถึงแม้ไบรท์วินจะอยู่กันคนละค่ายก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะพวกเขาสามารถมาร่วมงานกันได้อย่างแน่นอน เพราะน้องไบรท์ได้บอกแล้วว่าค่ายของน้องสามารถร่วมงานได้กับทุกค่ายเลย เพราะฉะนั้นการที่ไบรท์วินจะมีงานร่วมกันในอนาคตเราก็ยังมีหวังนะคะทุกคน อีกอย่างไบรท์ก็บอกตอนให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อแล้วว่าไบรท์อยากร่วมงานกับวินอยู่แล้ว วินอาจจะมาใน part ของนักร้อง หรือไม่ก็อาจจะมาเล่น เอ็ม วี ร่วมกัน แล้วพอพี่ๆสื่อถามว่ามีการทาบทามน้องแล้วเหรอ พี่แกก็บอกว่ายัง คือการที่ยังไม่ได้ทาบทามน้องเลย แต่พ่อก็คิดเอาไว้แล้วว่าจะชวนน้องมาทำอะไรร่วมกันบ้างเนี่ย แสดงว่าพ่อก็ต้องมั่นใจระดับหนึ่งเลยค่ะ ว่าถ้าตัวเองชวนยังไงน้องก็ต้องมาแน่ๆ แหมก็ต้องมั่นใจแหละเนาะ เพราะพวกเขามีอะไรก็คุยกันทุกอย่างและช่วยเหลือกันทุกเรื่องอยู่แล้ว อีกอย่างท่าน ซี อี โอ เขาก็พูดเป็นมั่นเป็นเหมาะ ว่ารับรองทุกคนจะได้เห็นพวกเขาอยู่ในทุก part ของชีวิตกันและกันตลอดไปอย่างแน่นอน แถมเจ้าคนพี่ยังยกให้เจ้าคนน้องเป็น friend for life อีกต่างหาก คือไม่ว่ายังไงพวกเขาก็จะมีอีกฝ่ายเป็นเพื่อนไปตลอดชีวิตอะทุกคน ตายแต่ตายเป็นทั้งความสัมพันธ์แบบ บี เอฟ เอฟ ทั้งเป็น friend for life รับรองไบรท์วินจะมีกันและกันไปตลอดกาลแน่ๆค่ะคุณขา อืมเอาจริงๆได้ยินแค่นี้ก็ชื่นใจสุดๆแล้วเนาะทุกคน ไม่ว่าวันข้างหน้าพวกเขาจะอยู่ในสถานะไหนมันก็ไม่สำคัญแล้วล่ะค่ะ ขอแค่พวกเขายังมีกันและกันในชีวิต ได้สุขได้ทุกข์ร่วมกันได้หัวเราะได้ร้องไห้ไปด้วยกัน ได้ support กันและกันไปแบบนี้ก็พอแล้วเห็นด้วยไหมคะทุกคน ค่ะนอกจากเจ้าคนน้องจะเอาไอศครีมกับมาการองไป support งานเจ้าคนพี่และตัวเองก็ไปเป็นกำลังใจให้พี่ในงานแล้วนั้น น้องยังได้ลงแสดงความยินดีกับพี่ใน story ไอ จี ของตัวเองด้วยนะคะทุกคน แล้วน้องก็ได้ใส่อีโมจิหัวใจสีขาวต่อท้ายข้อความให้คนพี่เหมือนเดิมเลยล่ะคะคุณขาอืมต่อให้นานแค่ไหนความรักที่พวกเขามีให้กันมันก็ยังคงเป็นความรักที่บริสุทธิ์อยู่เหมือนเดิมเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะและนี่ก็คือของขวัญที่หวานใจบอสไบรท์เขาเอาไปแสดงความยินดีกับบอสในวันเปิดตัวค่ายอย่างเป็นทางการค่ะทุกคนค่ะงานนี้เป็นงานแถลงข่าวเปิดตัวค่ายที่มีแต่รอยยิ้มและฟินมากจริงๆแล้วก็เป็นงานที่ทำให้มีความสุขสุดๆการที่ได้เห็นเด็กคู่หนึ่งที่เราเดินมากับพวกเขาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันที่เขายังเป็นแค่เด็กผู้ชายธรรมดาธรรมดาสองคนจนมาถึงวันที่พวกเขาเติบโตมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกและมีบริษัทเป็นของตัวเองจากศิลปินดาราสู่ระดับผู้บริหารมันเป็นอะไรที่โคตรจะภูมิใจเลยว่าไหมคะขนาดเราเป็นแค่ fan club เรายังภูมิใจกับเขามากขนาดนี้นึกออกเลยนะคะว่าคนในครอบครัวของพวกเขาจะภูมิใจมากขนาดไหนเด็กสองคนนี้ใช้เวลาไม่นานก็สามารถบรรลุถึงเป้าหมายของตัวเองได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะส่วนหนึ่งพี่ชมเชื่อว่ามาจากตัวตนที่เก่งและน่ารักของพวกเขาเองด้วยเลยค่ะทุกคนถ้าพวกเขาไม่เก่งไม่น่ารักก็คงไม่มีคนมารักมา support พวกเขามากขนาดนี้ว่าไหมคะไบรท์ครับแม่ขอให้ธุรกิจของหนูเจริญรุ่งเรืองขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่หนูหวังและตั้งใจเอาไว้นะลูกนะค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความสุขความฟินในงานแถลงข่าวเปิดตัวค่าย Cloud Nine Entertainment ของน้องไบรท์มาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ